จังหวะนี้ น้องเหลืองตัวนี้ไงชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วน่ารัก อ๋อมีกังหันตรงดอกไม้ด้วยหมุนติ้ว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  <laughs> โอ้ มาเวสเกตค่ะ น้องน่ารักอะแบบยืนหน้าห้างเยอะแยะเลยหลายตัวเลยอ่ะ มันก็มาถ่ายนางเนาะ ดูดิน่ารักอ่ะ น่ารัก ส่งน้ำพระค่ะส่งน้ำพระ โอ้ท้องเนาะ ไอ้น้องหมีเวอร์ชันสงกรานต์น่ารักมากเลยเออ หมีไม่มีหน้าน่ารักมากเลย มีสีม่วง ม่วงอ่อนๆ น่ารักตัวอะไรเนี่ย โอ้ยเออ เขาเรียกตาหาย จุ่มหมีเท็ดดี้ไหม <laughs> Pop Mart น่ารักอ่ะ อันนี้ก็สวยอ่ะ โห คิกกี้น่ารักเอา ลาบูบูตัวนี้ก็น่ารักเองสีพาสเทล ดินแดนลาบูบู น่ารักแค่เป็นอันเล็กๆ ใส่ในลูกขวดโหล ดูดิโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ลาบูอ่ะ ตัวน้องเหลืองก็น่ารักอ่ะ ตัวนี้ก็น่ารักชอบสีโทนดีมากเลย น่ารัก ไก่ตลกอ่ะแต่ขนนางนุ่มดี นี่ไอติม กินสตรอเบอรี่ น่ารัก โลมาก็น่ารักนะแต่ละตัวดูดิ แมวน้ำอ่ะ ไม่รู้อะตลก น่ารักอ่ะ ชิบ มองงี้เป็นแอปเปิลค่ะ มีหนอนด้วยเนี่ยเนี่ยเขียวๆคือหนอนจ้าเอ๋หนอน <laughs> น่ารักดีอ่ะ น่ารัก ดงแอปเปิล ช็อปช็อปเชฟอีเกียสตรอเบอรี่ หอมอ่ะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่สุดๆ ไปแล้วค่ะ จบคลิปเที่ยวเวสเกตแล้วค่ะ น่ารักอ่ะ น้องเต็มไปหมดเลย